พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช การบริหารจัดการน้ำนั้นที่สำคัญคือจังหวะการปิด เปิด ระบายหรือรับน้ำ เพราะน้ำเมื่อไหลไปแล้วไม่ไหลย้อนกลับขึ้นมา จะทำได้ต้องใช้พลังงานมาก นอกจากนี้หากเข้าใจธรรมชาติของน้ำอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่แค่การไหล ต้องเข้าใจตั้งแต่น้ำในมหาสมุทรที่อุณหภูมิเปลี่ยนต่างกัน จึงเกิดการไหลระเหยเป็นฝนตกลงมา บางส่วนซึมเป็นน้ำใต้ดิน ซึ่งหากเข้าใจศึกษาก็พัฒนาเขื่อนใต้ดิน แหล่งน้ำใต้ดิน เหมือนที่เชียงดาว หรือแม่ฮ่องสอน และหากเข้าใจพืชชนิดต่างๆ ก็สามารถเลือกพืชมาปลูกให้ดูด ซับ ดึง สร้าง และรักษาความชื้นในแผ่นดินไว้ได้ โครงการการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทาน ด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน Ground Water Bank ขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโครงการนวัตกรรมที่เกิดจากการปรับปรุง ต่อยอดให้เกิดความแตกต่างจากเดิม เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป มีการปรับปรุงระบบวิธีการและกระบวนการให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นจากสิ่งที่มีอยู่เดิม เช่น ขยายกลุ่มเป้าหมาย ขยายขอบเขตพื้นที่ส่งเสริม หรือการขยายการมีส่วนร่วม ปรับรูปแบบ ปรับปรุงคุณภาพ ปรับระบบการบริการให้สะดวก รวดเร็ว สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับผมนายกชาตรีศรีพาธาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับเรื่องราวของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเมื่อก่อนนี่พื้นที่ของตำบลเก่าขามนะครับประสบปัญหากับเรื่องของภัยน้ำท่วมภัยแล้งเป็นประจำทุกๆปีนะครับก็เลยไปเห็นศาสตร์ที่ศาสตร์จากพระเดชพระคุณพระนิเทศศาสนคุณนะครับหลวงพ่อสมานสิริปัญโยนี่ท่านได้นำมาใช้ที่วัดคำโป้งเป้งนะครับหรือวัดบุญเรืองสุวรรณารามแล้วก็วัดอาหงศิลาวาสนะครับจากนั้นผมกับอาจารย์โกวิทก็ได้ไปเฝ้าดูว่าระบบเติมน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินนี่มันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนั้นบริบทของชุมชนของเราก็มีความแห้งแล้งและก็น้ำท่วมเป็นประจำเป็นประจำทุกปีนะครับฉะนั้นก็เลยนำศาสตร์ของพระเดชพระคุณพระนิเทศศาสนคุณนี่ลงมาใช้ลงมาบริหารจัดการตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับโดยท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับเป็นคน ริเริ่มแล้วก็คิดกันไปคิดกันมานั่งรถกันไปตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อยังไงจะให้คนติดปากตั้งชื่อยังไงจะให้คนติดใจนะครับก็เลยตกลงกันว่ามีอาจารย์พินิจศรีหนันท์มีผมนะครับนายกชาตรีท่านอาจารย์โกวิทเลยก็เลยตกลงกันว่าเอาคำว่า
ตกลงกัน
ธนาคารเพราะอยากสื่อให้เห็นว่าถ้าเรามีการฝากเราก็ต้องมีการถอนก็เลยใช้คำว่าธนาคารน้ำใต้ดินหรือ Ground Water Bank เพื่อ
และอีกอันหนึ่งก็คือต้องสร้างเครือข่าย
อ่าต้องสร้าง
สร้างเครือข่ายตอนนี้ท่านนายกชาตรีสร้างเครือข่ายในในตำบล
ครับ
แล้วก็จะสร้างเครือข่ายทั่วทั่วประเทศนะครับ
การบริหารจัดการน้ำระบบธนาคารน้ำใต้ดินมีสองแบบ คือ แบบบ่อปิดและแบบบ่อเปิด การทำธนาคารน้ำใต้ดินแบบบ่อปิด คือการเติมน้ำลงใต้ดินในระดับบนสุดของน้ำใต้ดิน ที่เปลือกโลกชั้นผิวดิน ซึ่งเป็นเขตที่มีอากาศแทรกในชั้นดิน Zone of Elevation เมื่อเติมน้ำฝนลงที่ Zone of Elevation สามารถเติมน้ำได้อย่างมหาศาลจึงสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังได้ทันที เพียงชั่วข้ามคืนไม่รอการระบาย การทำบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบบ่อปิด เป็นเพียงบ่อน้ำเล็กๆ เติมน้ำลงไปใต้ดินเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีฝนตก มีแต่น้ำจมหายลงใต้ดิน ไม่มีน้ำล้นบ่อ การสร้างบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบบ่อเปิด มีกระบวนการดังนี้ การเลือกตำแหน่ง การขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบบ่อเปิด ต้องตั้งในตำแหน่งที่เป็นจุดรับมวลน้ำฝนจากผิวดิน เช่น ลำราง ก่อนไหลลงสู่ลำห้วยตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ ตารางกิโลเมตร และทิศทางของน้ำที่ไหลลงบ่อส่งน้ำ ต้องไม่ย้อนการหมุนตัวของโลก หรือทวนเข็มนาฬิกา ย้อนคลื่นสนามแม่เหล็กโลกการขุดบ่อต้องให้มีความเชื่อมโยงกัน โดยต้องขุดไม่น้อยกว่า สาม บ่อ หรือมากกว่า บ่อต้องมีระยะห่างกัน หนึ่ง กิโลเมตร น้ำฝนจะไหลลงสู่บ่อส่งน้ำลงใต้ดิน การสร้างทางเดินของน้ำจะมีอากาศเป็นตัวนำมาให้เชื่อมถึงกันได้ ทำให้มีประสิทธิภาพเร็วขึ้น บ่อทุกบ่อต้องขุดลึกให้ผ่านชั้นดินเหนียวหรือชั้นเคลย์จนถึงชั้นหินอุ้มน้ำหรือทรายอุ้มน้ำหรือชั้นอะควายเฟอร์ให้ลึกโดยเฉลี่ย เจ็ดถึงแปด เมตร ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่นั้นๆ บ่อที่ขุดไม่มีขอบบ่อเพื่อให้น้ำไหลลงบ่อได้รวดเร็วซึ่งจะทำให้เกิดพลังด้านโมเมนตัมสูงสุดที่ก้นบ่อ
ที่นี่นะครับลำห้วยแก้วโมเดลฐานฐานเรียนรู้พลังงานทดแทนสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าบ่อเบรกนะครับบ่อเบรกก็คือการ ชะลอความเร็วของน้ำทั้งหมดที่มาจากด้านบนนะครับก็จะ ตกลงที่บ่อนี้ก่อน บ่อเบรกทำหน้าที่ชะลอความเร็วแล้วก็ทำหน้าที่แยกของแข็งออกจากของเหลวครับ หลังจากที่มาเรามีบ่อเบรกนะครับบ่อชะลอน้ำนะครับเราก็จะ มาทำนะครับในลำห้วยของเราซึ่งเป็นทำเป็นตัวอย่างนี้เป็นลำห้วยแก้วนะครับ เราก็จะมาทำเป็น บ่อบ่อบ่อเบรกบ่อตกตะกอนบ่อชะลอน้ำนะครับโดยการเบรกน้ำไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ การบริหารจัดการน้ำนี่มันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่เราจะต้องให้น้ำอยู่ในพื้นที่ของเราได้เยอะที่สุดนะครับ เป็นบ่อที่ช่วยชะลอความเร็วของการไหลของน้ำนะครับลดปัญหาการเกิดน้ำท่วมฉับพลันครับลดความเสียหายด้านโครงสร้างพื้นฐาน และยังช่วยทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้น เป็นกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำต้นทางนะครับสร้างความสมดุลของ ปริมาณน้ำก่อนลงสู่บ่อเติมน้ำลงลงสู่ชั้นใต้ดินนะครับ ขนาดของบ่อบ่อแต่ละชนิดนะครับบ่อเบรกบ่อตกตะกอนบ่อชะลอน้ำนะครับ มันขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำฝนต้นทุนนะครับแล้วก็บริบทของพื้นที่และก็ทิศทางการไหล ของน้ำตามพื้นที่เดิมนะครับว่าเราจะออกแบบเป็นทฤษฎียังไงนะครับ อย่างเช่นที่ลำห้วยแก้วเราจะออกแบบบ่อเบรกบ่อตกตะกอนบ่อชะลอน้ำจากลำห้วยเดิมนะครับแล้วก็ใช้วิธี เจาะ บ่อเบรกโดยใช้วิธีเกาะเจาะบ่อเป็นรูปทรงกลมนะครับเป็นรูปกรวยนะครับอยู่ที่ก่อนที่จะฝึกถึงหน้าฝายรับน้ำทุกช่วงครับ บ่อเบรกบ่อตกตะกอนบ่อชะลอน้ำก่อนที่ถึงบ่อเติมน้ำนี่ของลำห้วยแก้วมีทั้งหมด ประมาณหกช่วงนะครับหกช่วงก่อนที่จะถึง บ่อเติมน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินครับ ตรงนี้เป็น บ่อเติมน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินหรือบ่อผันน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินนะครับหรือบ่อรีชาร์จนะครับของธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดนะครับหลังจากที่ผ่านบ่อเบรกบ่อชะลอน้ำบ่อตกตะกอนนะครับก็จะทำให้น้ำของเรานี่มีคุณภาพค่อนข้างที่จะดีขึ้นตรงนี้เราเลยก็ทำบ่อ ผันน้ำนะครับหรือบ่อเติมน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินน้ำที่มาทั้งหมดก็จะลงจมหายที่บ่อนี้นะครับ ทุกไม่ว่าจะเป็นพายุตัวไหนเข้านะครับก็จะตรงนี้ก็จะหายหมดถ้าตรงนี้ยังลงไม่พอข้างหน้าก็จะมีอีกสองบ่อนะครับ ช่วงนี้เราทำบ่อเติมน้ำไว้ไว้สามบ่อนะครับเพื่อที่จะให้น้ำที่บริเวณนี้เคยเกิดปัญหาในเรื่องน้ำท่วมขังเคยเกิดปัญหาในเรื่องของไม่มีน้ำเลยในลำห้วยนะครับตอนนี้ก็มีน้ำอย่างยั่งยืนนะครับสามารถสูบขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปี นะครับแล้วก็บ่อเติมน้ำยังให้น้ำที่ลงไปสู่ชั้นใต้ดินนี่ไปสัมพันธ์กับน้ำบาดาล บริเวณบ้านเก่าขาหมู่ที่หนึ่งนี่เมื่อก่อนนี่บ่อน้ำบาดาลที่ทำประปาหมู่บ้านแห้งแต่หลังจากที่เราทำในเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับทำให้บ่อน้ำบาดาล ของหมู่บ้านหมู่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็หมู่ที่สองนะครับของชุมชนตำบลเก่าขามมีน้ำบาดาล สูบได้ตลอดทั้งปีมีน้ำบาดาลกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า น้ำบนดินมันไปสัมพันธ์กับน้ำใต้ดิน ที่วิ่งไปหาบ่อบาดาลครับ บริเวณหลังโรงเรียนบ้านเก่าขามนะครับ เอ่อเป็นฐานบ่อเติมน้ำนะครับลงสู่ชั้นใต้ดินนะครับเป็นกระบวนการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ Ground Water Recharge เป็นบ่อที่ใช้สำหรับการ จัดการปัญหาขาดแคลนน้ำนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ จะมีน้ำท่วมขัง นะครับเป็นเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็หลังจากที่น้ำท่วมขังน้ำก็จะไปท่วมพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างเพราะตรงนี้อยู่พื้นที่สูงเผอิญลำห้วยของลำห้วยแก้วนี่มันมาหายที่หลังโรงเรียนพอดี นะครับมันก็เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ทุกๆปีนะครับก็จะถึงระดับขอบหน้าต่างโรงเรียนแต่หลังจากที่เราทำการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับมาทำบริเวณนี้นะครับเป็นบ่อขนาดใหญ่ กว้างประมาณ ยี่สิบหก เมตรนะครับแล้วก็ ความยาวนี่ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ลึกเฉลี่ยแปดเมตรนะครับตามหลักการของธนาคารน้ำใต้ดิน ก็ทำให้น้ำที่ไหลมาจากลำห้วยแก้วทั้งหมดนี่ไหลมาลงที่บ่อหลังเรียนเก่าขามจากนั้นมาไม่ปรากฏการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมอีกเลยครับหลักการทำงานของบ่อเติมน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับมันก็มีหลักการว่าเราทำอย่างไรล่ะที่จะให้ชั้นที่มันกั้นน้ำหรือชั้นเคลนี่ขุดทะลุให้ผ่านชั้นเคลขุดทะลุให้ผ่านชั้นดินเหนียวครับ มันถึงจะเป็นระบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บ่อลมนะครับ หรือบ่อสร้างทางเดินของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตามมาดูครับว่าบ่อลมของเราทำอย่างไรครับบ่อตรงนี้นะครับที่ เป็นบ่อน้ำตื้นเดิมนะครับจากจากที่เมื่อก่อนนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับหลังจากที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินข้างบน บ่อที่ไม่เคยมีน้ำเลยมันมีน้ำผุดขึ้นมาหน้าแล้งนะครับ มีน้ำผุดขึ้นมาหน้าแล้งเราก็เลย อ่ามันน่าจะเป็นบ่อสร้างทางเดินของ ของน้ำใต้ดินนะครับก็คือบ่อลมเราก็เลยสร้างเป็นกระบวนการ บริหารจัดการน้ำนะครับเป็นระบบเปิดก็คือบ่อลมนะครับเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ บ่อลมคือบ่อที่ช่วยเปิดอากาศนะครับและยังช่วยสร้างทิศทางการไหลของน้ำใต้ดิน บ่อลมจึงเปรียบเสมือนบ่อที่ทำให้น้ำจากบ่อเติมน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินไหลไปสู่อีกแห่งหนึ่งหรือไหลไปตามพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสร้างสร้างตรงนี้เป็นฐานเรียนรู้นะครับเป็นบ่อน้ำผุดนะครับบ่อลมก็คือเป็น เพื่อที่จะให้รำลึกถึงเมื่อก่อนที่สมัยขอมเรืองอำนาจพระเจ้าชัยวรมันเราก็เลยสร้างเป็นบาลายนะครับสร้างเป็นบาลายเพื่อที่จะ สื่อให้เห็นว่าบาลายคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณนะครับ ทำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำชลประทานระบบน้ำใต้ดิน ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขุนนางขอม สมัยก่อนก็จะทำบาลายอยู่ที่หน้าปราสาททุกปราสาทจากนั้นก็จะเอาน้ำที่ เป็นในบ่อบาลายนี่ ไปใช้ในตามบ้านเรือนโดยการขุดบ่อสี่เหลี่ยมนะครับขุดบ่อสี่เหลี่ยมประมาณห้าคูณห้าเมตรลึกจนถึงชั้นทรายหรือชั้นหินให้น้ำน้ำที่บ่อบาลายก็จะไหลมาที่แห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนครับน้ำเติมจากบ่อโรงเรียนน้ำเริ่มมีแล้วครับน้ำเริ่มดันขึ้นมานะครับน้ำเริ่มดันขึ้นมาก็ เท่ากับน้ำในบ่อกับพื้นที่นาก็จะเท่ากันนะครับน้ำมาดันตรงนี้เกิดการไหลเรี่ยราดกระจัดกระจายนะครับเราเลยเราเลยมาสร้างบาลายเพื่อที่จะสื่อให้ถึงว่าการทำน้ำอย่างยั่งยืนนี่ทำอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เลยใช้ชื่อว่าจุนเจริญบาลายเพื่อที่จะให้ เกียรติกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับที่ท่านนำโครงการของธนาคารน้ำใต้ดินเข้ามาสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคนแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับก็เลยสร้าง บาลายแห่งนี้ตั้งชื่อว่าจุนเจริญบาลายครับและก็เป็นการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานที่ ถ้าน้ำตรงนี้นะครับถ้าเราอยากใช้น้ำนะครับเราก็จะมาเปิด นะครับ เราก็จะมาเปิดให้น้ำออกบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปิดให้น้ำออกบริเวณตรงนี้นะครับนี่ ซึ่ง
ก็ฝากให้ ผู้นำนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าสมาชิกอบต ที่ยังไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดิน ก็อยากให้ทำนะครับ ทดลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ ทำด้วยตัวเองนะครับจะรู้ว่ามันได้ประโยชน์จริงๆนะครับอย่างผมนี่ผมได้ประโยชน์เนี่ยนะครับ ผมทำจะเป็นผลพวงจากธนาคารน้ำใต้ดินปลูกมะละกอห้าไร่ ยังเป็นต้นเจียวเลยเขายังให้สองแสนห้าแล้ว ถ้าได้ขายจริงๆก็คิดว่าจะได้เยอะกว่านั้นอยู่ ก็ดีนะครับอยากให้ทำเยอะๆนะครับอยากทำธนาคารน้ำใต้ดินเยอะๆ จะได้ทำเกษตรอย่าง อย่างตำบลเก่าขามเราทำนะครับจริงๆอยากมีอยากไปพาไปดูได้หลายที่ที่เขาประสบความสำเร็จจากต่อยอดจากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเขาประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ แต่เขาทำด้วยตัวเองจริงๆถึงจะรู้นะครับ
ครับผมเสลียงบุตรอินครับ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตำบลเก่าขามครับ
เอ่อก่อนที่พี่เฉลียงจะมาทำเกษตรตรงนี้นะคะเอ่อทำตรงไหนมาก่อนคะ
ก็ทำไร่ แปลงใหญ่ครับทำ
แถวย่านนี้เหรอคะ
แถวแถวนี้แหละครับแถว
โอ้ใช่หมดเลย
ใช่ครับทำ ไอ้ มันสำปะหลังครับ
ตรงนี้มันก็ยังเป็นแปลงมันสำปะหลังอยู่นะ
ก็ ครับก็ก็เราเราแยกออกไปสามไร่ไปลองดูครับ เราเราทำแปลงอินทรีย์ครับตอนนี้
แบบที่มาลองดูนี่คือว่ามันมีน้ำเกิดขึ้นเหรอคะหรือว่าเอ๊ะเอ่อทดลองตามคำพูดของผู้นำก่อน
ไม่ไม่ครับมันเราเห็นว่าธนาคารน้ำใต้ดินนี่ครับ พอมีน้ำแล้วเราเราก็ได้น้ำตัวนี้ขึ้นมาทำสวนครัวครับสวนผัก เราก็มาต่อยอดครับต่อยอดขององค์การบริหารส่วนตำบลครับ
คืออานิสงส์ของน้ำใต้ดินนี่ครับ
อ่า
หนึ่ง ถ้าฝนตก
ถ้าฝนตก
ถ้าฝนตก น้ำมันจะมีอยู่สามระดับ
อ่า
ระดับที่หนึ่งคือมาบนผิวดิน
ผิวดินคือ นี่แหละไหลไปตามดินนี่แหละเออ
ครับ ระดับที่สองคือมาตามซอกหิน
ตามซอกหินคือเหนือดินเหนียว
ครับ อานิสงส์ของธนาคารน้ำใต้ดินมาจากลำห้วยแก้ว ข้างบน
ลำห้วยแก้วโรงเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่างจากตรงนี้ประมาณ
ครับ กิโลครึ่งครับ
กิโลครึ่ง
ครับ
มันมาจากไหนอ่ะ
มันมาตามซอกหินครับเพราะว่าหินหินมันมาจังซี่นะครับ
มาหอดเนาะ มันดันขึ้นมองไหนอ่ะ
มันไปผุดออกสระอยู่ข้างเคียง
นั่นไงข้างๆรถตรงนั้นน้ำเป็นน้ำผุดอยู่ตรงนั้น
ครับ
คันน้ำอยู่ห้วยแก้ว
มี
มีตรงนี้เลย
มีครับ
กระดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ครับ
สองครับวันนี้ ถนนต้นแบบแก้ท่วมแก้แล้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม ระบบนี้เป็นทั้งทั้งระบบเบรกนะครับเพื่อเป็นการชะลอความเร็วของน้ำที่จะมากัดเซาะถนนขาดและก็มีระบบผันน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับผันน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินในระยะความลึกที่สิบห้าเมตรหลังจากนั้นน้ำที่ผันนะครับก็จะวิ่งมาที่บ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลเราก็จะใช้วิธีการสูบน้ำขึ้นมาใช้นะครับโดยระบบโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็บ่อน้ำบาดาลนี้ยังมีประโยชน์ในการที่จะให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสำนักงานปราบปรามทุจริตแห่งชาติได้ตรวจสอบว่าหลังจากที่เราทำโครงการเสร็จ เราเราทำโครงการเสร็จนะครับมีน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับคุณภาพเนาะคุณภาพน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรครับวันนี้ครับ แปดจุดศูนย์ น นะครับโดยประมาณนะครับแดดออกนิดๆนะครับแต่พลังงานแสงอาทิตย์ยังทำงานได้ดีและสามารถสูบน้ำ ได้อยู่ตลอดทั้งวันนี่คือโครงการนวัตกรรมของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่อยากให้ทุกท้องถิ่นไปแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและแก้ปัญหา ถนนขาดในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆโปรดติดตามงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต่อไปครับ